วัสดีครับ
ครับวันนี้มาทำอะไรครับ
มาดูหนัง
วันนี้ดูหนังเป็นครั้งแรกใช่ไหมถ้าเราหนังเป็นครั้งแรก
ครั้งดูครั้งสอง
ครั้งสองใช่ไหมครั้งแรก Minnie ไปดูไหนมา
อาดูโทมิโน
ฮะ
ดูโทมิโน
คอมิโนที่พัทยาใช่ไหม
ถ้าไม่ถึงก่อนไม่ได้ดูหรือว่าคนไม่ได้เกิด
เออก็ยังไม่เกิดเลยตอนนั้นนะ
ไม่อันนั้นหนังมันเป็นผีก็ไม่กล้าดู
ก็ยังเด็กอยู่
ไม่ได้เล่นอ่ะ
ก็ยังเด็กอยู่ตอนนั้น
หนูดูกับพี่ขวัญ
อืม เดี๋ยวเรา
ไอ้ถึงใบไม่ได้ดูอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างดูบัตรอะไรครับ
บัตรหลงหนัง
สมาธิ
บัตรสมาชิกใช่ไหม
ใช่บัตรสมาชิก
ไหน สมัครสมัครสมาชิกเลยเหรอ ถ้ามีบัตรสมาชิกต้องมาดูบ่อยๆนะก่อนจะไปดูเรื่องอะไรอีกป่ะ
ไปดูอีก
ฮะ ฮะ
ดูเรื่องโรเรมอน
โดเรมอนเหรอ
โรเรมอนถ้าเดือนต่อไปอะ
อร่อยไหม
อร่อย
รอเข้าโรงหนังใช่ไหมครับ โอเค รอแป๊บนะ
ครั้งที่เท่าไหร่อะ
ตอน ลงที่สี่รอก่อน โอเคนะ รอแม่ซื้อน้ำแป๊บ ไปเดินไป เดินเร็วเดินเร็วเซตเตอร์สี่เร็ว ลูกเร็วสี่โมงครึ่งนะเร็วนี้สี่โมงกว่าแล้วก่อนถือดีนะหกเร็วๆ.